สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนเกมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์ ArchBishop นะครับว่า skill สายฟาร์มเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตอนเป็น ArchBishop อ่ะก็เดี๋ยวผมจะมา test skill ให้ดูด้วยนะครับว่าควรจะอัพอะไรกันบ้างนะครับมา เดี๋ยวมารีวิว skill กันนิดนึงนะครับสำหรับ ArchBishop skill แรกครับเป็น carry หมู่ครับก็เนี่ยครับ เมื่ออัพเต็มแล้วสามารถบล็อก damage ได้ สิบห้า ครั้งนะครับตาม Max เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่า carry เดี่ยวนะครับแต่ cooldown มันค่อนข้างนานนะแล้วก็ชุบหมู่ครับก็ชุบในระยะ สามสิบ เมตรอ่าก็เป็นชุบหมู่เลยครับ ก็ข้อเสียคือไล่นานครับ แล้วก็ตัวโอเพอร์ครับก็จะทำให้ ฮิลแรงขึ้นนะครับเมื่อเรากดใช้แล้วก็จะ พร้อมเพิ่มสถานะ debuff เอ่อก็คือลบล้างสถานะครับอ่าให้กับในปาร์ตี้นะครับถ้าอัพไปที่เลเวลเก้าเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะมันจะให้ได้ทั้งปาร์ตี้เลยแต่ว่าถ้าตัว ซี ดี แปรผันน่ะมันยังไม่พอก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับถ้าสำหรับการฟาร์มนะแต่ถ้าในการ support เพื่อนเนี่ยก็อัพไปให้เต็มเลยก็ได้นะครับ และต่อมาก็จะเป็น Passive Skill ครับอันนี้จะไปช่วยทำให้ตัว โอเพอร์ ได้รับ Effect Sacrament เพิ่มขึ้นมาก็จะลด Cast Time คงที่ลงหนึ่งวินาทีกับ cooldown เอ่อ cooldown คงที่อีกห้าวินาทีนะครับ Cast Time คงที่กับ cooldown คงที่ก็คือคู่นี้นะครับอ่า cast time มันจะเป็นส่วนที่ค่า haste เนี่ยลดไม่ได้แต่ skill โอเพอร์ไอตัว Sacrament เนี่ยมันช่วยลดได้ครับก็ อัพถ้าอัพเต็มแล้วมันจะอยู่ที่หนึ่งวิกับห้าวินะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน preset และอัพให้ดูอีกทีหนึ่งก็ต่อมาครับ Divine Spirit ครับตัวนี้เมื่อเลือดของเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเพิ่ม Move Speed อ่าอย่างแรกเลยเพิ่ม Move Speed ขึ้นมาให้สองนะครับแล้วก็ แปลงนะครับ เมื่อได้รับไอเนี่ย damage อ่าเมื่อได้รับ damage จนเลือดลดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าจะทำเอฟเฟกต์ก็คือ heal สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ได้รับสมมุติเราได้รับ damage มาหนึ่งร้อยมันก็จะเพิ่มเลือดเราสามสิบอะไรประมาณนี้นะครับ skill นี้จะอยู่นานหกวินาที cooldown ยี่สิบสี่วินะครับมาในส่วนของแถวที่สองแล้วกันอะ Operation ครับตัวนี้นะครับเป็น Passive Skill เมื่อทำ damage ธาตุ Holy ใส่ฝั่งตรงข้ามจะเพิ่ม Holy ให้กับตนเองนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ คือเลเวลหนึ่ง เลเวลสิบอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวจะไปอยู่อีก preset หนึ่งไว้อัพให้ครับแล้วต่อมาจะเป็น X Shot ครับ X Shot เนี่ยเอาไว้ combo กับ skill Holy ทำให้ Final Final P กับ Final M Damage Bonus นะครับ ลดลงของฝั่งตรงข้ามเมื่อได้รับ damage Holy นะครับ ก็ จะเอาไว้ เค วี เอ็ม นะครับสำหรับสายฟาร์มเนี่ยจะไม่ได้อัพนะครับ ส่วนคู่นี้ครับ Sword of Divinity กับเอ่อ Holy Hammer เนี่ยจะเป็นสายค้อนนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้จำเป็นสำหรับสายที่เราจะเอ่อตัวผมเนี่ยในการฟาร์มนะครับ Divine Light ครับ อันนี้เดี๋ยวก็ต้อง test ให้ดูเหมือนกันนะครับ ได้รับอ่า skill นี้เป็น passive skill ทำให้ skill Holy อ่ะทำ damage ต่อธาตุพืชเอ่อธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมแรงขึ้นนะครับ ก็อัพที่เลเวลสิบจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพิ่มเลเวลละ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะต่อมาครับ Doppler Light ครับ Doppler Light เป็น skill ธาตุ Holy นะครับ เป็น skill ที่เป็น skill เอ โอ อี skill หมู่ ค่อนข้างดีมากๆในการฟาร์มนะครับ ก็ทำ damage ธาตุ Holy หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในระยะ สาม เมตร เพิ่มประสิทธิ damage ก็คือเพิ่ม damage อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการ damage ทำ damage ทุกครั้งอ่ะทำ damage ต่อไปเรื่อยมันก็จะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆครับ skill นี้อยู่ทั้งหมด สิบสอง วินาทีนะครับ แล้วก็ Adoramus Adoramus เนี่ยเป็น skill ที่ไล่หนึ่งวินะครับ เป็น skill ทำ damage ซึ่งมันตัด heal ด้วยนะครับอ่ะเมื่ออยู่ในสถานะ Heal Resistant ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ มันก็จะทำให้ฝั่งตรงข้าม heal ไม่ได้ครับอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็เอาไว้ เค วี เอ็ม นะครับ เอาไว้ combo กับ X-Shot ได้ แล้วก็ Light Shackle ครับ Light Shackle เป็น skill หมู่เหมือนกันครับ ซึ่งเอามาฟาร์มไม่ค่อยดีครับ ผมลอง test ดูแล้วก็เอาไว้ใช้ combo กับ X-Shot เหมือนกันนะครับ อ่ะ มา ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ skill นะ เดี๋ยวผมจะ test skill ให้ดูก่อนนะครับสำหรับ skill ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มาที่ Adoramus ก่อนก็ได้ครับ โป๊ะ กด Adoramus เห็นไอ้เงาดำๆนี่ไหมครับ เนี่ย เห็นไอ้เงาเงาดำๆม่วงๆนี่ไหม อันนี้ก็คือ debuff นะครับ ที่ฝั่งตรงข้ามติดนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ อ่า Light Shackle ครับ เป็น skill ที่ขยับได้ แต่ว่ามันใช้ skill อื่นต่อไม่ได้นะครับ เมื่อเราใช้ไปแล้ว แล้วก็ Doppler Light ครับ Doppler Light เนี่ย ระยะ สาม เมตรนะครับ ดู damage นะครับ ห้าหมื่น หกหมื่น แล้ว หกหมื่นสาม อ่า damage ขึ้นเรื่อยๆนะครับ damage ขึ้นเรื่อยๆ วนโดนก็โดน damage วนโดนก็โดน damage ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็แรงขึ้นเรื่อยๆครับ สิบสอง วินาที อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ลองใช้ auto ให้ดูนะครับ ก็จะเป็น skill ทั้งหมดแล้วกันสำหรับตอนเป็น Archbishop นะครับสำหรับสายฟาร์มนะ ปึ้ม มาถึงก็ Operation เลยครับ แล้วก็ซัดเลยครับ อ่ะ สังเกตนะครับ เมื่อกี้เนี่ย skill Adoramus เนี่ย มันจะไม่ได้ไล่เลยนะครับ มันก็ใช้ได้เลยเห็นไหมอ่า เอาไว้ใน เค วี เอ็ม นะครับ อ่า แล้วก็ skill นี้คือเมื่อกดไปแล้วจะใช้อะไรต่อไม่ได้นะครับ ก็ skill ประมาณนี้ อ่า skill ประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน preset ไปเลยนะครับ แล้วได้ test ไปเลยทีเดียว อันนี้คือ เดี๋ยวผมจะเรียง skill ก่อนละกันว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับแล้วค่อยมาอัพ skill test ให้นะสำหรับอาโคนะครับผมจะอัพ Blessing นะครับ In case เนี่ยไม่ได้อัพนะครับเพราะว่ามันเพิ่ม AGI Move Speed แล้วก็ Attack Speed ซึ่งไม่ได้จำเป็นต่อการใช้ skill นะครับ Signum ที่อัพมาเนี่ยจะเอามา test ด้วยแล้วก็มันลดเกราะนะครับในการฟาร์ม ก็ที่จะ test ก็คือเอ่อตัว Operation เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ skill นี้จะมา test กับตัวนี้ครับ Oration ขออภัย Oration ครับ มันทำ damage ธาตุ Holy เพิ่มขึ้นนะครับก็เดี๋ยวจะเอา Signum เนี่ยเป็นตัว test ว่า Neutral ได้เพิ่มหรือเปล่านะครับอ่ะประมาณนี้ ก็อ่ะเรียง damage ใหม่ครับ skill ก็จะเป็น Blessing ครับเพิ่ม Strength Dex Int Signum นะครับเอาไว้ลดเกราะ monster มาแล้วต่อมาบรรทัดต่อมาเอ่อ skill ตน priest นะครับก็จะเป็น Sanctuary ครับเป็น damage สำหรับ Undead กับ Demon เนี่ยมันจะทำได้ค่อนข้างดีครับผมจะเอา skill นี้เป็นหลักนะครับสำหรับสายถ้าเป็นพระสมุทรนะ Magnificat ครับเพิ่ม damage สามร้อย เป็น M damage โบนัสนะครับเป็นโบนัสตายตัวเพิ่มมาสามร้อยนะครับแล้วก็ จะมี skill อาวุธเงาอีกเดี๋ยวผมจะไปบอกอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่รีวิว skill เสร็จแล้ว อ่ะแล้วก็ลูวัตครับ ลูวัตเนี่ย เป็น skill ทำมาหากินเลยก็ว่าได้นะครับในการฟาร์ม monster ตัวอื่นหลังเราใช้โอเพอร์นะครับ พอโอเพอร์เสร็จปุ๊บลูวัตเนี่ย ตัว cooldown คงที่กับ เอ่อมัน cooldown คงที่อ่ะมันลดไปห้าใช่ไหมก็คือจะใช้ได้รัวๆครับมันเป็น damage ที่ดีมากๆครับในการใช้รัวๆผมก็เลยอัพไว้นะครับเป็น skill damage ที่ดีมากๆแล้วก็จะมี Turn Undead ครับอัพ Turn Undead มาเพื่อจะไว้จัดการ monster ที่ไม่ใช่พวก Undead Demon ด้วยแล้วก็มันสามารถสั่งตายได้นะครับสำหรับมอนประเภท Undead Undead Divine Protection เนี่ยอันนี้คือ monster Undead กับ Demon จะทำ damage ต่อเราลดลงนะครับก็อัพเพื่อที่จะอัพ Demon Base นะครับ Demon Base น่ะมันเพิ่ม P Attack ก็จริงนะครับแต่ว่ามันทำ damage ของ Undead กับ Demon แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะมากๆนะครับก็อย่าลืมอัพด้วยถ้าแต้มเหลือนะครับเพื่อนๆก็อัพพวก Passive Skill ที่ Meditation เนี่ยลด เอช พี กับทำให้ heal แรงขึ้นกับไอตัวนี้ครับ เอช พี Recovery เนี่ยเพราะว่าตอนเรากด Oper เนี่ยมันจะทำให้ skill เราใช้รัวๆใช่ไหม เอช พี มันก็จะใช้ไปค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัพในตอนหลังนะครับเดี๋ยวอัพ skill damage ให้ครบก่อน ก็สำหรับ HighPriest เนี่ยผมไม่ได้ลงพวกเล็กนะครับเล็กเนี่ยไม่ได้ใช้เพราะว่ามันแค่ฮิตเดียวนะครับจูเด็กเอาไว้ใช้ตอนที่ฟาร์ม monster ที่ไม่ใช่ Undead Demon นะครับก็เป็น skill ที่แรงมากๆครับอ่ะต่อมาก็เป็น sup ครับ อันนี้ผมไม่ต้องการ Final Hat นะครับที่ผมต้องการคือ skill ของอาวุธเงานะครับอ่ะ ก็ ถึง HighPriest เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ส่วนของ ArchBishop นะครับ เดี๋ยวคู่นี้ เดี๋ยวผมจะมาค่อยๆอัพแล้วก็ test ให้ดูนะครับว่ามันแรงขึ้นจริงไหมนะครับ skill ที่ต้องอัพสำหรับสายฟาร์มตอน ArchBishop นะครับ ก็จะเป็นโอเพอร์ครับ โอเพอร์เนี่ยอัพให้ตัว cooldown แปรผันเนี่ยมันลบจนแบบเพียงพอพอนะครับ เพราะว่า skill มันอะ cooldown คงที่อะมันค่อนข้างเยอะนะครับ คือมันลดไม่ได้นะครับ ต้อง สามสิบห้า วินะครับอ่ะผมอัพไปที่เลเวลแปดนะครับ ของตัวผมนะ ก็ไปกดอัพตามเลเวลไปเลยครับ ได้เท่านี้นะครับ ถ้าคุณไม่อัพ Succument นะครับ cast time คงที่กับ cooldown คงที่ของ skill อื่นๆ มันจะไม่ลดนะครับ ต้องอัพ Succument ด้วย ก็ Succument เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเวลละวินะครับ เนี่ยค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยส่วน cooldown คงที่ก็ทีละ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็อัพเต็มไปเลยครับ อ่ะ Divine Spirit เนี่ย ถ้า แต้มเหลือก็อัพก็ได้นะครับ กันไว้แบบเผื่อเราโดน monster ตีแรงนะครับ แต่ผมยังไม่อัพนะครับ มันไม่ได้จำเป็นต่อการฟาร์มนะครับ แล้ว skill หลักๆเลยในการฟาร์มก็คือ Doppler Light ครับ อันนี้คือแรงมากๆครับ เป็น skill ทำ damage ต่อเนื่องที่แรงมากๆ ก็ส่วน Adoramus กับ Light Shackle เนี่ยก็จะไม่ได้เอามาใช้นะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับ มา เดี๋ยวผมขอ test ทีละอย่างแล้วกันครับ เอา Divine Light ก่อนแล้วกัน อ่ะ Divine Light อ่ะกับไอ Operation เนี่ยมันจะ test ยากนะครับ ถ้าเราอัพไปแล้วอ่ะ ก็เอา Divine Light ก่อนแล้วกันครับ อ่ะ ว่ามีคนตีอยู่ เออเอาเป็น มอนที่ อ่ะพวกซอมบี้นี้แล้วกันครับ จะได้เห็นภาพนะ มา เดี๋ยว เราใช้เป็น ตัว Sanctuary ก็ได้ครับ เอ้ยไม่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 ผม test ผิด ผม test ผิดขออภัยครับ ต้องเป็น มอนที่อ่ะเอาพวกนี้แล้วกันครับ อันนี้จะเป็น Demi Human นะครับ Demi Human นะ เดี๋ยวเราใช้ Doppler Light ครับ อ่ะ test ดูครับ เริ่มที่แสนห้านะครับ เดี๋ยวจะ test ทั้งหมดสองรอบแล้วกัน เริ่มที่แสนห้า จบที่สองแสนหนึ่งนะครับ เริ่มที่แสนห้าจบที่สองแสนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ test อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยอัพนะครับ มันจะได้ชัวร์นะครับ เริ่มที่แสนห้าหกนะครับหนึ่งห้าหกจบที่สองแสนหนึ่งนะครับ ก็ดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะ test ผิดปะเนี่ย แต่จริงๆตัวนี้มันไม่เข้าเงื่อนไขนะ ค่อยๆ up ไปก่อนแล้วกัน up สักสามนะครับมันไม่ใช่ธาตุ earth ไฟ มันอยู่ในธาตุอะไรวะ Shadow เดี๋ยวลองดู หนึ่งห้าหกครับโอเคครับไม่เข้าเงื่อนไขครับ <laughs> ไม่เข้าเงื่อนไขครับตัวนี้ อ่า เปลี่ยนไปเป็น ตัวที่เข้าเงื่อนไขนี่ครับธาตุลมธาตุลมธาตุลม โอเคเดี๋ยวขอ test อีกทีนึงครับขออภัยด้วยเมื่อกี้นี้ผิดพลาดนะครับ อ่ะ damage ครับ หนึ่งเก้าสามนะตัวนี้ ธาตุลมด้วยนะครับมันก็ต้องแรงขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม เมื่อกี้มันเริ่มที่หนึ่งเก้าสามนะครับเดี๋ยว test อีกทีหนึ่ง สี่วิ สักครู่นะครับ โอเคหนึ่งเก้าสามนะครับ เดี๋ยวเราอัพไปสักเวลแปดแล้วกัน อ่ะมา เดี๋ยวเราดู damage ตอนเริ่มนะครับ เพราะว่า มันเขียนไว้ว่า ตัวนี้มันจะทำ damage ต่อธาตุ ดินไฟน้ำแล้วก็ลมนะครับเพิ่มขึ้นนะเออเชมา โอเค ชัดเจนนะครับว่าแรงขึ้นนะครับ นี่ครับมันแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ อ่ะตัวเนี้ยจบแล้วโอ้ damage ปลายค่อนข้างเยอะนะครับก็อัพไปให้เต็มเลยนะครับถ้าคุณจะฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นประเภทใดก็ตามแต่มันจะแรงขึ้นนะครับแล้ว Doppler Light เนี่ยมันไม่ได้แบบตี undead undead นะครับมันตีทุกตัวนะครับ เนี่ยหนึ่งเก้าสามเป็นสองแสนหนึ่งแล้วนะครับคือมันเห็นได้ชัดนะครับ ต่อมาครับอ่ะ Operation ครับตัวนี้ก็มีเงื่อนไขคือธาตุ Holy ครับเมื่อทำ damage ธาตุ Holy ออกไปเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ buff เพิ่มให้ก็คือเพิ่ม Holy นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอัพไว้สักเวลห้าละกันเมื่อกี้สองแสน สองแสนหนึ่งนะครับอ่ะซัดไปเลยครับ เมื่อทำ damage ธาตุ Holy นะจะ buff ขึ้นมาครับ อ่ะตามนี้นะครับมันก็จะ buff ขึ้นมาตอนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เนี่ยครับมันก็จะทำให้แซนแรงขึ้นทำอะไรแรงขึ้นนะครับโอเช ก็อัพไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนอัพเดี๋ยว test อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ damage หนึ่งแสนนะครับ อ่ะตอนนี้มี buff เป็นแสนหนึ่งนะ อันนี้มี buff ขึ้นนะครับเมื่อกี้เนี่ยเผื่อใครไม่เห็นนะครับ cooldown อยู่ยี่สิบสี่วินะครับก็อ่ะ damage ตอนต้นเท่าไหร่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับไปหนึ่งแสนห้าพันแล้วก็อัพไปที่เลเวลสิบครับ Sanctuary ก็เป็น damage ธาตุ Holy นะครับ โอเค อันนี้ buff ขึ้นแล้วครับ เป็นแสนสองนะครับหนึ่งสองเห็นนะ คือมันจะทำ damage ต่อ skill ถัดไปนะครับ ไม่ได้แบบ skill ต่อเนื่องที่ยังมีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ skill buff นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอจัด skill ฟาร์มสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ แล้วก็ อัพ skill พวก buff อะไรให้หมด สำหรับ skill เนี่ยที่ผมจะอัพแต้มที่เหลือนะครับ meditation ครับ แล้วก็ เอช พี Recovery เนี่ยก็อัพครับ เพราะว่าตอนฟาร์มเนี่ยมันได้ใช้ครับ จริงๆกอเรียก็อาจจะอัพนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วกัน แต่ผมจะอัพไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ Turn Undead ด้วยครับ ตอนที่แบบฟาร์มกับมอนอื่นๆนะครับ อ่ะ ก็จะอัพ skill ประมาณนี้ อืม ตัวนี้อัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่คนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมอัพทิ้งไว้แล้วกัน แต้มมันเหลือนะครับ แล้วก็สิบแต้มที่เหลือเนี่ย อืม จริงๆอ่ะเอา Holy Light มาได้นะครับ ก็ แต่ผมจะยังไม่ได้เอา Holy Light มาใช้นะครับสำหรับการจัด skill ของผม ผมจะเรียงเป็น buff ก่อนหนึ่งชุดนะครับ ก็จะเอาเป็น buff มาก่อนแล้วกัน คู่นี้จะเป็น skill ที่ติด skill อาวุธเงานะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งมา สำหรับอัน skill อาวุธเงาของสายสมุดนะครับ ก็จะได้เห็นภาพไปด้วยนะครับ ก็จะเป็น Maxificat ครับ ตัวนี้จะเพิ่ม Final Damage Bonus สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเยอะมากๆครับ เห็นผลแน่นอนครับ แล้วก็ อันตัวนี้ sup ครับ ตัว sup เนี่ยจะเพิ่ม Final P กับ M Pen นะครับ ซึ่งของผมอัพมาที่เลเวลสี่กันทั้งคู่แล้วนะครับ มันก็จะเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สำหรับสายสมุดนะ ถ้าเป็นสายคาทาโร่ก็อัพแค่ Maxificat ก็พอครับ ไม่จำเป็นต้องอัพตามตามนี้นะครับ ก็สำหรับ skill ฟาร์มเนี่ยที่ผมจะใช้นะครับ อันนี้จะเป็น buff ก่อน แล้วก็ Blessing เนี่ยผมจะไม่ได้เอาไปรวมนะครับ ผมก็จะใส่ skill group แค่สองนะครับ แค่สองอย่างก็จะเป็น อ่า ตัวนี้ครับ Doppler Light เอามาใส่ครับ ลูวัตครับ อีกอันนึงจะเป็น Signum ครับ ผมจะเอามาไว้ใน skill group ทีเดียวเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวขอจัด skill ให้มันสวยงามสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น buff หน้านี้เป็น buff แล้วกัน หน้านี้เป็น skill โจมตีครับ skill โจมตี อ่ะ ตัวนี้เราเอาไปรวมแล้วนะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็น buff นะครับ แองเจลัสจริงๆก็ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนตัวมันเพิ่ม def อะแต่ถ้าแบบยืนไม่ไหวก็ใช้ก็ได้นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ทำให้ damage ลดลงนะครับ ก็เอามาลงไว้ก็ได้ครับเทอร์นเดสลงไว้ได้ครับ แม็กนัทก็ ลงไว้ก็ได้ครับ ไป ขออภัยครับ บาโฟขึ้น แม็กนัทก็จริงๆลงไว้ก็ได้นะแต่ผมใช้ดูเด็กซะส่วนใหญ่นะครับ แม็กนัท เอาแม็กนัทออกดีกว่าแล้วเอาแซนจูรี่ลงครับ skill ที่ใช้จริงๆอ่ะแม็กนัทเอาลงแทนได้นะครับ ก็อันนี้แล้วแต่การจัดแล้วกันแต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยใช้แม็กนัทนะครับ แล้วก็หน้าต่อไปจะเป็นพวก buff แล้วนะครับ เอาแม็กนัทลงไว้หน้านู้นด้วยเพราะ buff เราใส่รวมไปแล้วนะครับ ด็อปเพอร์ไลท์ปืบปืบปืบโอเพอร์ครับโอเพอร์เนี่ยสำคัญมากนะครับในการฟาร์ม อ่ะ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ skill ที่ใช้จริงๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะ น่าจะไม่ได้พลาดอะไรแล้วครับอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดเป็น skill แบบ full ตอนฟาร์มเลยแล้วกันนะคู่นี้จะไม่ได้ใช้นะครับ อันเนี้ย อันนี้คือถ้าตอนฟาร์มนะครับผมจะฟาร์มยังไง เดี๋ยวผมจะเปิดไปเลยนะครับ นี่โอเพอร์ปึ๊บ ผมว่าเซตอย่างเงี้ยมันฟาร์มค่อนข้างเร็วนะครับอุ้ยเอาแม็กนัทออกก่อนขออภัยครับ คือถ้าใส่แม็กนัทด้วยอย่างที่เห็นนะมอนมันจะตายแบบค่อนข้างเร็วมากนะครับเพราะว่าโอเพอร์อ่ะมันเข้าเงื่อนไขค่อนข้างเยอะครับแม็กนัทอ่ะมันมีตัว ซี ดี คงที่กับ cast time อ่ะแบบไม่ค่อยเยอะนะครับ อ่ะ ก็เนี่ยเซตฟาร์มก็จะมีประมาณนี้ครับประมาณนี้ อ่ะเนี่ยอันนี้คือเซตฟาร์มของผมทั้งหมดนะครับ เซตอุปกรณ์เนี่ย เดี๋ยวจะบอกเลยแล้วกันนะครับในคลิปเดียวมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับเซตอุปกรณ์ไออาวุธเนี่ยคือทั้งชุดอะผมจะเป็นออฟวิดล้วนทั้งหมดนะครับจะไม่มี ออฟอื่นเลย เดี๋ยวหยุดตีก่อน อ่ะ เซตอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับก็จะปีเนี่ยอาวุธบวกหกชุดบวกเจ็ดสองชิ้นบวกหกหนึ่งชิ้นครับประดับ เจ็ดสองชิ้นหกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นประดับขาว นี่คือเซตฟาร์มแบบ full ของผมแล้วนะครับออฟวิดทั้งตัวสิบทุกชิ้นนะครับแล้วก็การ์ดเป็นมิโนรัสสองใบบิ๊กฟุตหนึ่งใบครับส่วนชุดก็ไม่ได้ช่วยในการทำ damage นะครับชุดผมใส่เป็นเมอร์ฟี่เพราะเปลี่ยนแล้วมันเปลืองเงินครับแค่นั้นครับ ไม่ได้มีอะไรเลยครับอ่ะเดี๋ยวมาในส่วนของ ประดับใส่เป็นประดับขาวสี่สิบหนึ่งขีดนะครับแล้วก็เป็นปลาเพนครับแล้วก็จะมีช้างหนึ่งขีดเป็นปลาเพนทาริเวลสี่สิบเพิ่ม เอ็ม แอค Tag ใส่เป็นปลาเพนนะครับจะมีเพนสามใบตอนนี้นะครับเซตฟาร์มผมแล้วก็ ในส่วน headgear ครับ headgear เป็นเวอริตครับ เวอริตสองใบ ก็จะเป็น เอ็ม เอ โบนัสสองใบแล้วก็มัมมี่หนึ่งก็คือเพนนะครับก็หนึ่งใบก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ การที่ผมทำ damage ได้แรงขนาดนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยนะครับถ้าลืมอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือบันทึกการต่อสู้ครับ บันทึกการต่อสู้ผมใส่ Holy ไปด้วยหนึ่งครับ อันนี้คือมันถอดได้แล้วก็ใส่ได้นะครับ เผื่อใครไม่ทราบนะก็ประมาณนี้ที่ผมทำ damage ได้ค่อนข้างแรงนะครับก็เนี่ยอันนี้คือตัวละครของผมเองทั้งหมดนะครับว่าแรงประมาณไหนเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดูด้วยนะครับ ก็ เอาเป็น ตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้มันไม่ค่อยมีคนมาแจมนะครับเดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดู ถ้าเปิดแม็กนัทด้วยจะเร็วมากๆนะครับแต่ผมก็จะทำฟาร์มทั้งสองแบบแล้วกันแบบเปิดกับไม่เปิดนะครับ อยากจะฟาร์มให้มันได้หลายๆกองเหมือนกัน ก็ถ้ามีงบก็จะทำได้นะครับ เดี๋ยวผม เปิดแม็กนัทให้ด้วยมา เปิดแม็กนัทแล้วก็ auto ทั้งหน้าจอนะครับมันได้ตายเร็วนะครับ เราใช้สัตว์เลี้ยงด้วยเอาแบบ full farm เลย โอเค จริงๆอ่ะเปิดให้มันยืนกับที่ดีกว่านะครับถ้าจะฟาร์มอันนี้ก็มาฟาร์มให้ดูคร่าวๆแล้วกันแบบตอนฟาร์มนะครับว่ามันฟาร์มประมาณไหน เนี่ยอันนี้ถ้าฟาร์มจริงแบบใช้แม็กนัทนะครับ แล้วก็แบบไม่ใช้แม็กนัทอ่ะ ก็ประมาณเนี้ย มันก็ฟาร์มได้ค่อนข้างเร็วนะครับ สำหรับของ item อ่ะก็แล้วแต่บุคคลแล้วกันครับว่าคุณจะตีบวกได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าถ้าฟาร์มเนี่ยแนะนำให้ยืนกับที่นะครับสำหรับ skill ที่เซตมาเพราะว่ามันจะมี skill ที่แบบวิ่งเข้าไประยะประชิดเห็นนะ ถึงมันจะช่วยก็จริงอ่ะแต่ว่ามันจะทำให้จุดยืนอ่ะมันเสียนะครับ ก็ถ้าเป็นเซตฟาร์มเต็มๆของผมอ่ะรองเท้าจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าเซตฟ้านะครับมันก็จะได้ buff stack อีกสำหรับพวก item อะไรพวกเนี้ยก็เดี๋ยวค่อยมา test ในคลิปหลังแล้วกันก็สำหรับคลิปการ test การฟาร์มก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ ไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ถ้ามีอะไรจะสอบถามมาก็ Comment สอบถามได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอโฆษณาสักนิดหนึ่งนะครับก็ สำหรับใครที่ต้องการเติมเงินนะครับก็เติมถูกกว่าเติมเองนะครับบริการเติมเงินตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งนะครับสำหรับร้าน PowerPay ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับไป ไว้เจอกันใหม่ครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับ